สวัสดีค่ะป้าตุ๊กพรหมญาณนะคะ จะเปิดไพ่พรหมญาณของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักนะคะ การเล่นหุ้น คนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรคะในสัปดาห์นี้ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะในสัปดาห์นี้นะคะ อะไรก็ช่างเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงนะคะ ในช่วงนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ดูที่คะเรื่องการงานรับเหมาก่อสร้างทำธุรกิจของคุณจะเป็นอย่างไรเอ่ยนะคะ ในช่วงนี้ อืม โอ้งานของคุณที่รับเหมาก่อสร้างทำธุรกิจในช่วงนี้ ดูเหมือนจะดีนะคะ คุณกำลังดำเนินงานไปด้วยดีค่ะ ในช่วงนี้มีการติดต่อและเจรจาพูดกันนะคะ จะเสร็จสิ้นนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ความไม่ความไม่เที่ยงหรือความ สัจธรรมมันมีความแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ไม่แน่นอนแล้วก็แน่นอนอยู่ในตัวเองนะคะ คุณอาจจะมีการที่พูดจากันหรือว่าเจรจากันนะคะ ในเรื่องการทำมาหากินหรือทำงานอาจจะมีการปรึกษากันนะคะ ในช่วงนี้การทำงานคุณจะราบรื่นนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงโปรเจกต์นี้นะคะ คนที่ทำงานบริษัทนะคะ ช่วงนี้มีการติดต่อพูดจากันหลายหมู่หลายคณะนะคะ หลายอย่างนะคะ ทางธุรกิจก็มี ทางเชิญการค้าขายก็มีนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะผ่านไปได้นะคะ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ การเจรจาสมหวังในการทำงานนะคะ ทหารตำรวจนะคะข้าราชการนะคะ ช่วงนี้คุณมีการหมุนเวียนในการทำมาหากินหรือว่าการทำงานนะคะคุณอาจจะตก ตกปัญหาที่เกิดกันการธรรมชาติไม่แน่นอนน้ำท่วม หรือว่าเกิดความที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำนะคะ ในช่วงนี้คุณจะเจอสิ่งร้อนใจไม่สบายใจความหนักใจเหนื่อยใจนะคะ ในช่วงนี้แต่ก็ผ่านไปได้นะคะ มันเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ธรรมชาติสร้างมานะคะ มันไม่ได้แน่นอนนะคะ ในช่วงนี้คุณจะผ่านไปได้ค่ะ การค้าขายค่ะ ค้าขายคุณขายแบบมากรูปหลายตานะคะ ขายได้ทุกอย่างเลยนะคะ คุณทำค้าขายดีค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ค้าขายดีค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณได้จับเงินจับทองอยู่ตลอดเวลานะคะ มีการเอ่อทำงานเป็นหมู่เป็นคณะช่วยกันนะคะ การค้าขายค่ะ ผ่านไปได้ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในสัปดาห์นี้นี้นะคะ ขอให้คุณผ่านไปให้ได้นะคะ การเงินค่ะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงคะ การเงินนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ โอ้ การเงินคุณเหมือนจะดีนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ การเงินนะคะ อ่า การเงินของคุณนะคะ คุณจะได้มาจากการที่ทำงานร่วมกันนะคะ เป็นหมู่เป็นคณะ การเงินของคุณดูเหมือนดูเหมือนนิ่ง แต่ก็มีพระคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์คุณอยู่นะคะ คุณยังดวงดีอยู่นะคะ มีการหมุนเวียนในเรื่องการเงินนะคะ ผ่านไปได้ค่ะ การเล่นหุ้นก็ดีค่ะ ผ่านไปได้นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ขอให้คุณระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ เวลาจะขายหุ้นหรือซื้อหุ้นนะคะ จับจ่ายใช้สอยช่วงนี้นะคะ การค้าขายก็ดีนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ความรักค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรเอ่ย ในช่วงนี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ โอ้ ความรัก ความรักคุณทำไมมันดีเหรอ เอ ยความรักคุณดูแลกันดีนะคะ คุณติดบ่วงค่ะ รักซึ่งกันและกันคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันนะคะคอยคอยห่วงใยแล้วก็คอยแบบดูแลกันดีนะคะ บ่วงความรักของคุณอยู่ได้ตลอดเลยนะคะ ขอให้คุณทำใจให้สบายค่ะ ความรักดีค่ะราบรื่น แล้วก็มีความรักแบบ มีบุตรบ้างหรือว่าความรักในครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกก็ได้นะคะ ในช่วงนี้คุณอาจมีความสมหวังในเรื่องความรักดีค่ะ คุณมีความเอื้ออาทรนะคะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประคองกันไปให้ได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ป้าด้วยนะคะ ความรักดีค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ การเงินก็ดีนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ผ่านไปให้ได้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ